มีคนบอกเล่นอย่างนี้ไปเล่นกับพ่อมึงเถอะครับทำไมเล่น Free Fire กับพ่อไม่ได้หรอ ก็เล่นได้นี่ Free Fire เป็นเกมที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยน้องไม่รู้หรอทำไมน้องโง่จังอะ หรือว่าแบบ เล่นกับพ่อไม่ได้เพราะพ่อไม่รัก นี่หรอเขาไม่อยากได้เป็นลูกเพราะเรานิสัยเป็นคนนิสัยแบบนี้นิสัยเสียๆสันดานเสียๆอย่างเงี้ยหรอ ถ้างั้นก็น่าสงสารนะ ช่วยไม่ได้หรอกนะก็ปรับปรุงนิสัยตัวเองนะเผื่อพ่อจะหันมารักเราบ้างจะอยากมาเล่นเกมกับเราบ้างนะ แต่ Free Fire เป็นเกมที่เล่นได้กับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับปู่ย่าตายายก็ชวนมาเล่นได้นะเราเคยทำสารคดีที่เด็กเล่น Free Fire กับคุณยายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามงาน Free Fire ก็มีเด็กที่เล่น Free Fire กับคุณพ่อคุณแม่พามางานเยอะๆนะครับ